ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะใช้เจ้านี่ในการตามหาเพชรได้เลยวู้เออ เออไม่มีเพชรเลยมีแต่เหล็กอ่ะ แต่น้อยก็ได้เหล็กแล้วว่าโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยฉันคิดว่าฉันน่าจะได้สักอย่างหนึ่งมาช่วยชีวิตฉันให้ดีขึ้นนะอ๋อแล้วทีนี้ต้องไปที่ตัวเอ่อสักที่หนึ่งที่บอกเลยนะ ไอ้พนมพนมพนม ใครวะเนี่ยเฮ้ยนี่ใครเนี่ยฉันคือผู้เฒ่าทุกสแกนแกนยังไงล่ะพนมงั้นเหรอทำไมทำไมพวกท่านชอบชอบปลูกไอ้พวกอ้อยต้นไม้เหรอนะมันคือไผ่นะฮะละอ้อยอะไรแล้วอ้อยเหรอมันคืออ้อยไหม sugar cane เนี่ยอืมนั่นแหละคือไผ่นะเอาล่ะฉันอยากรู้ว่าเธอน่ะอยากที่จะได้เพชรใช่ไหมล่ะ ต่อให้ได้เพชรจริงแต่คุณคงไม่ช่วยผมใช่ไหมอ่ะฉันช่วยจะได้นะโอ้ขี้โม้ไม่รู้หรอกไม่ไม่รู้ไม่รู้เอออะไรนี่อืม ไม่มีไม้แฮะโอเคเอาล่ะเอ้ยฟังฉันก่อนสิฟังกันนะโอเคงั้นคุณให้ผมอะไรอ่ะอ่าคือว่าคือคือเธอนายเธอวิธีได้แบบว่าอะไรง่ายๆคืออยากรู้ใช่ไหมล่ะอยากรู้อ่ะอ่าเอาไปผสมกับไอ้ต้นไม้ไม่ก็ผสมกับอ้อยนะผสม <laughs> ผสมมันได้เหรออืมจะลองดูสิถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันนะที่ฉันเนี่ยมีสูตรใส่มีทุกอย่างใส่เนี่ยพอทุกอย่างฉันฉันเอาไปผสมกับต้นไม้นะงั้นเหรองั้นโอเคถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมมาตีตูดนะไม่ให้ตีตูดหรอกฉัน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 ชอบผู้หญิง <laughs> แล้วแต่แล้วเราโอเค เราได้เพชรนะเอาล่ะทีนี้อืม ฉันคงคิดว่าฉันต้องคงจะต้องเริ่มจากนี่มาใช่ไหมโอเคอืมทำได้กับผสมได้นะได้เหรอ โอ้เฮ้ยได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ยได้ด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาใหม่ใหม่ทำกันโอเค ฉันจะลองเอ่อทำเตาเผาเพื่อเผาเหล็กก่อนนะโอเคเฮ้ยโอเค มาทีนี้เผาเหล็กเลยป๊บป๊บป๊บอ่าเผาเหล็ก อ่าตอนเตาเผามาคือปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค แล้วก็ทำการเอาไปเลยปึ๊บสองก้อนอ่าโอเคต้นต้นถ่านมันทำยังไงฮะมันปลูกยังไงอะ เอ๊ะ มันปลูกไม่ได้อะเฮ้ยเอ๊ะปลูกยังไงอะอ๋อแย่แล้วหรือปลูกบนหินวะเฮ้ย จะบอกว่าเฮ้ย เฮ้ยปลูกไม่ได้เอ้ยมันเป็นไงกันเนี่ยเอ้ยแย่ละถ้าอย่างนี้ต้องใช้เครื่องมือหินก่อนอืมไม่รู้มันใช้เหล็กได้ไหมอะ ลองอีกแบบสักก้อนนึงนะ อ๋อเหล็กเหรอฮะฮึบไม่ได้แล้วเป็นเหล็กก้อนเหรอ อ่ะโอเค ฮึบโอเคเหล็กก้อนเอาเหล็กก้อนมาแล้วต้นไม้เหล็กเหรอแล้วมันปลูกยังไงเนี่ยเอ๊ะ มันต้องใช้ดีพิเศษอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ย อืมหรือจะปลูกในทราย ยังไงไม่รู้แล้วปลูกยังไงเนี่ยโถ่เอ้ยอืมอย่าบอกนะว่ามันจะวางได้เฉพาะบนแร่นะไอ้นี่มันมันก็แย่ดิโอ้ยงั้นนี่ฉันต้องไปปลูกแร่นี่ฉันต้องไปปลูกแร่อย่างนี้จริงเหรออืมโอเคน้อยโอเคมีได้ขุดเหล็กแต่ถ้าได้เพชรมาก็คงจะดีไม่น้อยแต่อืม มันยากอะดิงั้นเอางี้วิธีต่อไปคิดว่าจะต้องไปปลูกอ้อยดูไปหาอ้อยดีกว่าเออ ทีนี้ต้องไปตามหาบล็อกเอ่อบล็อกเหล็กใช่ไหมแล้วก็มีอ่าบล็อกโค ยากจังเลยฮะแต่คิดว่าน่าจะง่ายกว่าการที่เราไปลงเหมืองนะเนาะ เอาละทีนี้ ฉันจะหาแร่ถ่านยังไงดี ฉันต้องมีเครื่องมือที่เอาไว้แบบว่าขุดบล็อกแล้วบล็อกบอกว่าไม่กลายเป็นแตกสลายเนี่ยเออทำไงดีเอ้ยจะปุ๊บโอ้ย โอ้ยเอาไงดี ไม่มีไม่มีเอ่อทำงั้นคิดว่า สักที่หนึ่งเถอะหน้าขอมีแบบ เหล็กหรืออะไรก็ได้นะสักอันนึงจะได้ว่าลองปลูกดูมันปลูกได้จริงไหมอ่ะนี่ไม่รู้เลย โห อะไรเนี่ยฮะเออฮึบฮึบหืม อันนี้ก็โอ้โหมีถ่านนะแต่ว่ามันปลูกไม่ได้ แย่แล้วเอ้ยเอาไงดีหาบนเขาสักที่หนึ่งมันต้องมีถ่านแล้ววะอย่างน้อยถ้าเราปั๊มถ่านได้ชีวิตน่าจะไม่ยากนะดูมันคงจะไม่ยากเลยนะโอเค เออ อึบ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 โอ้โห ยากลำบากเหลือเกินชีวิตนี้เอ้ยได้โปรดละสักทีเถอะโอ้ยโอ้ย ต้องมีแล้ววะสักที่หนึ่งได้โปรดละฮึบ อึบโอ้เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยทำไมมีถ่านงอกไหมเฮ้ย หมายความว่าไงเฮ้ย เอ้ยเราสามารถปลูกถ่านได้เหรอเฮ้ยมันเติบโตมาเองเหรอเจ๋งดิอย่างงี้ก็ลองดิอ่าก็ลองดูฮึบอ่าเอ้ยด้วยไหนซิมันเป็นยังไงต้นถ่านที่เขาว่าว้าว เฮ้ยเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยเราขุดเลยขุด ที่ขุดเหรอขวานแน่นอนโอเคมาขวานมาฮึบโอ้ นี่แล้วถ่านมันเป็นยังไงโอ้ได้ถ่านนี้เหรอ ไหนฮึบ แล้วไงต่ออ่ะฮะเอามาทำไงโอ้ไปเผากลายเป็น block of coal เหรอเยี่ยมเลยเดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ตรงนั้นตรงนี้มีเหล็กอยู่โอ้ ไม่ได้การนี้ต้องการอุ้ย นี่นี่แน่โอเคฉันจะปลูกไงดี เอออืมปลูกไงดีมันปลูกยังไม่ได้ดิแต่ว่ามันเล็กเกินไป อึ๊บ เอ้ยปลูกนี่เอ้ยฉันไม่ต้องการอย่างนี้ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยอึ๊บอึ๊บมาโอเค หนึ่งสองสามอึ๊บนี่ปลูกเลยไหนสิเติบโตไหมเฮ้ยโหมันมีแร่เกิดอย่างนี้เขาก็สบายดิเฮ้ย นี่คือแร่เฉยๆเกี่ยวกับแร่เงี้ยเหรอโอ้แย่ละอืม แย่แล้วสิแต่ว่าสละโคดีกว่าโอ้ยสละโคเพื่อเอาเหล็ก อย่างนี้เหล็กก็ปั๊มได้รัวดิไหนสิถ้าเราต้องเอาไปเผากันเหรอโอ้แย่เยี่ยมเลยแย่ละเยี่ยมเลยแล้วโอเค เอาละทีนี้จง กลายเป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าถ่านกับฉันซะโอเคอันนี้เออเอาเป็น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็กลายเป็นเอาใส่เผาเนี่ยไอโคนี้ไปห้าอันทึบ อันนี้ก็ห้าอันนะ ที่โรงงานอะไรก็เกิดขึ้นดิทีนี้ก็ใส่ชุดได้เต็มเลยอ่ะเออโอเคมาคือปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหนที่เผา กลายเป็น block of coal โคตรเจ๋งเฮ้ยนี่ขุดเลย นี่แน่โอ้มีโอกาสได้เหล็กอีกดึงด้วยโอ้คือนี่เติบโตได้เรื่อยๆเหรอมันจะโกไปเลยเนี่ย อันนี้กำการโอเคเหล็กสามก้อนนี้มา สามก้อนก็สามก้อนมามามา let's go อุ้ยมันโตไงนะเนี่ยโตโต โอเคทีนี้ก็เก็บเก็บนี่แน่ อ่าทีนี้เดี๋ยวเก็บต่อฮึบมาเติมโตอีก โตอีกโตอีกอืมโอเค โอเคมาต่อสุดท้ายฮึบ มาฮึบมาดิมาอีกฮึบโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยผมโอ้ย นี่ก็ปั๊มได้เรื่อยๆดิโห นี่อันนี้ได้เหล็กเป็นนี่ยังไงแต่เดี๋ยวอันนี้โอ้โหเป็นก้อนหืมโคตรคุ้มอันนี้คุ้มมากโอ้ยสุดยอดอ่ะอืมอะไรทีนี้คิดว่าเราน่าจะอืม ทำชุดเกราะเหล็กได้เยอะเนี่ยแต่ว่า มันน้อยไปแต่เนี้ยคือถ้าเราไปเจอแร่ก็ปลูกก็เก็บได้เรื่อยๆดิ อืมต่อไปต้องไปตามหาไม้ไผ่สินะ เอาละโอ้มันจะเห็นไผ่ด้วยนะถ้าเจอไผ่นั้นฉันคิดว่าฉันน่าจะโอ้ย อ่าเดี๋ยวค่อยเก็บมาเก็บแล้วกันนะทีนี้ไปตามหาดีกว่าคิดว่าไผ่น่าจะเติบโตง่ายมากกว่าต้นไม้นะ เอาละไผ่จ๋าพี่มาแล้วหน่อยสิพี่ขอไผ่หน่อยต้นต้นอ้อยได้พี่ขอหน่อยได้ไหมอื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 มว้าย แล้วแล้วทีเนี้ยล่ะส่วนฉันต้องมาเอาไผ่ที่นี่นะอืมเอาล่ะทีนี้มาลองดีกว่าคิดว่าน่าจะอันนี้สุดจะเป็นแบบว่าเอาเป็นเหล็กแล้วกันนะเหล็กก้อนนึงแล้วก็ นี่เหรอว้าวกลายเป็น iron lead เหรอ ไหนสิมันเติบโตไงหึ อ่ะเติบโตเลยได้เถิดเลยได้เถิดเติบโตเร็วๆได้โปรดนะโอเคนี่เลยว่าอึ๊บ อึ๊บปุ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 ๊บอืมโอเค แต่มันก็ดูเติบโตยากไปแปลกๆฮะอ่าต่อไปก็คือเป็นฐานนะนะเอ้ยมาแล้วเอ้ยเหล็กก็ได้วะ อึ๊บโอเคโอ้เนี่ยเขาปลูกเรื่อยๆอ่าทีนี้มีการเพิ่มขยายนะอืมโอ้ยรู้สึกวันนี้จะง่ายกว่าต้นไม้เนี่ย เอ๊ะ ง่ายจริงจริงเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเป็นเหล็กไอ้แล้วหนึ่ง เอ๊บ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 โอเค เอาไม่ใช่นี่เอาเป็นคนละสมันโอเค เอาล่ะทีนี้เติบโตเรื่อยๆสินะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาทีนี้โอ้โห เออผมมันนานเนี่ยเทไม่ติดเลย นี่ครับโอ้ยถ้าเด็กเราต้องไงพอได้อะหรือว่าต้องแบบว่า อืมอ๋อนี่ไงต้องใช้เก้าอันโอ้นี้ถ้าเรา ทำได้เรื่อยๆก็โห ถ้าเราปลูกนี้ปั๊มเรื่อยๆแสดงว่าเราก็ได้เรื่อยดีเอ้ย ทีนี้ก็หวานเจี๊ยบไปดิทีนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยโอ้โห ตรงนี้เติบโตโอ้โหเอาล่ะทีนี้ฟาร์มของเราน่าจะไม่ยากนะคิดขุดน่าจะเป็นล้านเลยโอ้โห โอ้ยเติบโตอย่างไว เออจริงๆแต่ว่าถ้าเราไปหาเพชรตรงนี้แล้วก็อืม คิดว่าโอเคคิดว่าจะได้เหล็กเพิ่มมากเยอะเลย พอปลูกเนี่ยนะเราเก็บปลูกนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็โอ้โห โอ้ โหโว้โว้โว้มันจะมันจะมากไปนะเฮ้ยเติบโตมันสิแค่เดินแบบกวาดๆนี่ก็โอ้โห ได้เยอะเลยโหเอาทีนี้เราต้องมาลองดิถ้าเราเอาไปใช้ดูเป็นไงบ้างดิได้มากี่ชิ้นได้มาสามชิ้นถือว่าไม่เลวเนี่ยโหยิ่งเติบโตเรื่อยๆนี่โหน่ากลัวเนี่ย มันจะเติบโตน่ากลัวมากน่ากลัวจังเลยโอ้ยอะไรนี้เดี๋ยวเวลาไปตามหาเพชรสินะฉันจะต้องไปตามหาเพชรให้ได้เลย เอ้ยบุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยทุบเลย แฮ่แฮ่มีอะไรไหมโอ้ยแอปเปิลทองสวยงามแต่ไม่มีเพชรเลยแย่งเลยเฮ้ยถ้าได้เพชรมานะฉันคงจะดีนะดู ว้าวเพชรด้วยเฮ้ยทองเหรอเดี๋ยวนะถ้าเรา นั่งวันทองงี้โอ้ แต่เขามาอันแสดงว่าถ้าเรา นั่งทำอย่างนะถ้าเราฟาร์มทองอย่างนี้แล้วก็เอ้ย นี่มันเพชรเห็นไหมถ้าเราเอ้ย ได้มาแค่นี้เองเนี่ยโถ่แต่น้อยก็โอเคอยู่โอเคขุดให้หมดทุกด้านเพื่อให้มันเติบโตทุกด้านโอเค ไหนสิเพชรก้อนหนึ่งจะหือ ฮึบ ไม่ได้มาอะไรสองเม็ดเยี่ยมเลยก้อนเดียวมันเป็นที่สองเม็ดได้เนี่ยโอ้ มันโคตรจะดีเลย เอ้ยแค่ก้อนเดียวเองอะนิดเดียวเองแต่ว่าเวลาพิษ <laughs> ไม่ได้ใช้อะ แต่สองเม็ดก็พอนี่นะเอ้ยเอาละเอาสองเอามาเลยอืมอีกสองเม็ดเอามาเลยมาทีนี้ฉันจะต้องขึ้นไปปลูกอ้อยให้ได้เลยอะไรทีนี้ถ้าอย่างนี้แล้วก็ฉันจะปลูกอ้อยแบบมหาศาลเอ้ยอีกก็เจ๋งนะดูดิอะไรนี้เดี๋ยวเวลาแบบจะขึ้นยังไงเนี่ยโถ่ สวัสดีชาวโอ้โห โอ้ยมันเติบโตดีโอเคเดี๋ยวเวลาถอนรากของคนเลยเนี่ยถอนรากของคนเลยอืมฉันพอกับเหล็กแล้วนะทีฉันต้องเอาเพชรมาทำให้ได้เลยโห โหแต่เหล็กนี่ได้เยอะมากเนี่ยได้ประมาณสองชุดกว่า เอาละทีนี้ ฉันจะต้องทำฟาร์มอีกนะ เอาละ เอาล่ะฉันจะต้องทำฟาร์มเนี่ยโอเคทีนี้ทำกันเลยเจ้าสิ่งนี้นะ เพชรฮ่าฮ่าฮ่าหนึ่งสองสามสี่ทีนี้ก็พอนะทีต่อไปก็คือทำทำกล่องก่อนรู้สึกว่ามันเกะกะมากเลยถ้าหินหินเนี่ยไม่ได้ใช้เลยหินตรงนี้ ปึ๊บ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 โอเคมาเก็บก่อนเลยทานวับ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 โอเคต่อไปก็เป็นอ่าพวกพวกพวกเหล็กโอเคเฮ้ยฮึบ โอเคมาขุดเลยฮึบ โอเคฮึบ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 ขุดอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยฮ่า งั้นต่ออะไรที่ทำการมันง่ายๆนะปึ๊บปึ๊บ เป็นฟาร์มง่ายๆอย่างนี้อ่าใช่แล้วล่ะ โอเคฮึบปึ๊บ โหมันโตเลยไปเนี่ยเฮ้ย ที่ทำง่ายๆคืออย่างนี้แหละอย่าดีโอเคงั้นฮึบปึ๊บ เอาละต้องค่อยๆขุดอย่างนี้ ฮึบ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 อ่าโอเค ให้พอเป็นทางทางนี้แล้วก็ทำการวางรัวๆเลยยังไงล่ะฮ่าฮ่าทีนี้แหละเราก็จะปั๊มไปเรื่อยๆโห เอ้ยไอ้ต้นไม้กับอ้อยนี่โคตรจะดีอ่ะลองนี่เราขุดไม่กี่วันเท่าไหร่ได้มาทั้งหมดโอ้โหประมาณสิบกว่าก้อน นั่งทั้งวันอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ปลูกไปเรื่อยอ่ะโหแย่ละทีนี้อ่าทีนี้ฉันต้อง เออถ้าลองปลูกทั้งหมดหมดแล้วรอบนี้เป็นไงวะไหนลองดูสิ เราเพชรปลูกรอบเนี่ย อะไรธุรกิจเริ่มเริ่มแล้วการเป็นเจ้าของฟาร์มอ้อยที่แบบที่มีความมูลค่ามากที่สุดโลกโอ้โหไหนซิเป็นไงโอ้ยไหนผมดูโอ้ โอ้โห อันนี้มันดงสวรรค์มันเนี่ยโอ้โห โอ้ยทั้งหมดนี่ก็โอ้โห บ้าจริงเลยนี่ได้เพชรโอ้โห นี่คือต้องทำงานอะไรคือแค่จ้างคนทำงานมาขุดเพชรอ้อยเพชรนี่ก็จบแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ยมองไม่เห็นเลยเอ้ย